สวัสดีค่ะ คุณเป็นคนนั้นหรือเปล่าคะ คุณแม่หลังคลอดนะคะ ที่หลังจากคลอดน้องออกไปแล้วนะคะ น้ำหนักก็ยังค้างอยู่เท่าตอนท้องนะคะ แถมไม่พอนะคะ ได้หน้าท้องเหี่ยวๆมาเป็นของแถมอีกต่างหากนะคะ หรือว่าเป็นคุณพ่อหุ่นหมีนะคะ ที่เมื่อก่อนน่ะ กินอะไรเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนนะคะ แต่ตอนนี้แค่เดินผ่านอาหารก็น้ำหนักขึ้นแล้วนะคะ พวกนี้แหละค่ะเป็นสัญญาณที่บอกว่าระบบเผาผลาญของเราได้ตกลงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนประกอบหลาย ๆ อย่าง เช่นนะคะ อายุนะคะ เพศ การใช้ชีวิตประจำวัน มวลไขมันที่มากกว่ามวลกล้ามเนื้อของเรานั่นเองนะคะ แต่คุณอย่าปล่อยให้พวกนี้นะคะ มาเป็นข้อขัดขวางของเรานะคะ ที่เราจะกลับมาหุ่นดีและสุขภาพดีนะคะ เจมีโปรแกรมนะคะ 7 วันซูเปอร์ฟิตมาให้นะคะ โปรแกรม 7 วันเนี่ยคุณจะได้อะไรบ้างนะคะ 1 ตารางอาหาร 2 ตารางออกกำลังกายนะคะ รายวันเลยนะคะ คลิปวิดีโอความรู้ต่างๆนะคะ 4 นะคะ ก็คือจะได้อยู่ในกลุ่ม Facebook ของ Member J นั่นเองค่ะ เพื่อตอบคำถามนะคะ และได้เล่นเกมแจกของรางวัลฟรีด้วยนะคะใครสนใจนะคะ การดูแลของเจ 7 วันเนี่ยนะคะ ในราคาเพียงแค่ 199 บาทเท่านั้นนะคะ คุณก็จะได้ไปเลยนะคะ 4 ข้อเนี่ยภายใน 7 วันเนี่ยรับรองเห็นผลแน่นอนค่ะ ถ้าคุณเป็นคุณพ่อนะคะ ที่อยากจะกลับมาฟิตอีกครั้งนะคะ หรือว่าคุณแม่นะคะที่จะไม่ปล่อยให้เพื่อนนะคะมาเรียกเราว่าป้านะคะ หรือว่าน้องๆมหาลัยนะคะ ที่อยากจะกลับไปมีหุ่นเหมือนตอนสมัยมต้นมปลายนะคะ ทักเจมาเลยค่ะ เพียงแค่ 199 บาท 7 วันนะคะ กับการเปลี่ยนแปลงของเรานะคะ แล้วเจจะรอนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย